คุณเอ็ดดี้นะสงสารเอลซัลวาดอร์ถ้าหากราคา bitcoin ลง เพราะว่าเป็นการรับน้องจาก ไอ เอ็ม เอฟ ก็จริงๆ คือราคา bitcoin ลงถามว่าเอลซัลวาดอร์รับผลกระทบอะไรก็แทบจะไม่ได้รับอะไรนะ ถามว่าแล้วคนเอลซัลวาดอร์ดอยไหมนะฮะในวันที่ประกาศใช้เนี่ยประธานาธิบดีก็ได้ประกาศเอาไว้ว่าทางรัฐบาลแจกจ่ายเงิน สามสิบ ยู เอส ดอลลาร์นะฮะให้ใน Chivo Wallet ให้กับประชาชนทุกคน แล้วเขาจะรับผลกระทบอะไรอ่ะ นะก็เขารับไป สามสิบ ยู เอส ดอลลาร์ bitcoin ลงแล้วเป็นไงเขาก็ convert ได้ bitcoin มากขึ้นไงนะครับแค่นั้นแหละใช่ไหม แค่นั้นจริงๆนะฮะแค่นั้นจริงๆ เพราะว่าอย่าลืมอันเนี้ยคือเป็นจุดที่แบบเออผมได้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 ทั้งตอนที่คุยกับคุณเคนได้คุยกับคุณอีกเนี่ยก็เลยได้ได้พอจะรับรู้แหละนะฮะว่าบางทีคนไม่ได้ตระหนักกันมากนักนะครับเรื่องเกี่ยวกับว่าเขา implement กฎหมายเขาอย่างไร กลับไปดูเมื่อ สอง ตอนที่แล้วได้ที่เราพูดถึงเรื่องของ revisit กฎหมายของเอลซัลวาดอร์นะฮะมาตราที่ แปดเนี่ยกำหนดเอาไว้เลยว่าคือประชาชนมีสิทธิ์ที่จะแลกเปลี่ยนนะครับ bitcoin กับดอลลาร์เนี่ยโดยไม่มีค่าใช้จ่ายทันทีใน wallet เลย เพราะฉะนั้นเนี่ย ไม่มีใครจำเป็นต้องใช้ bitcoin ไม่มีใครจำเป็นต้องรับ bitcoin เลย สิ่งที่เอลซัลวาดอร์เอา bitcoin ไปใช้คือใช้เป็นระบบ rail นะใช้เป็นระบบเบื้องหลังของระบบ payment system ทั้งประเทศทำให้ระบบ payment system ของประเทศเอลซัลวาดอร์ตอนนี้สำหรับประเทศเล็กๆ ในอเมริกากลางตอนนี้ที่มีประชากรแค่ สาม ล้านคนเนี่ย ได้ใช้ระบบที่ maintain โดยคนทั้งโลก นะฮะและไม่เคยล่มเลยตั้งแต่เปิดมาเคยล่มไปทีหนึ่งแป๊บเดียวตอนช่วงปีแรกนะฮะแต่หลังจากนั้นไม่เคยล่มเลย uptime เก้าสิบเก้าจุดเก้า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 เปอร์เซ็นต์ นะครับ มันหรูขนาดไหนอะใช่ไหมนะแล้วแบบ roll out ได้ทันทีคนในชนบทที่ไหนก็ได้ใครก็ได้ขอแค่มีสมาร์ทโฟนเขาสามารถเข้าถึงบริการทางการเงินเข้าถึง banking สามารถ be their own bank ได้ทันที โดยที่ไม่จำเป็นต้องลงทุนลงแรงในด้านของการ research วิจัยตั้งกองทุนนะฮะด้าน security อะไรต่างๆ นานามากมาย แน่นอนว่ามันแลกกับการที่เขาไม่มีอำนาจในการควบคุมนโยบายทางการเงิน แต่สิ่งที่เขาได้คือเนี่ยนะฮะ instant reach แล้วก็ adoption ที่เกิดขึ้นทันทีนะ และเขาก็ไม่จำเป็นต้องถือเป็น bitcoin ใน wallet นี้ก็สามารถถือเป็นดอลลาร์ได้นะครับ เขาสามารถถือเป็นดอลลาร์แล้วก็จ่ายเงินผ่าน Lightning Network ผู้รับก็สามารถรับเป็นดอลลาร์ได้ เขาสามารถถือเป็น bitcoin ก็ได้แล้วจ่ายไปไปโผล่อีกฝั่งหนึ่งเป็นดอลลาร์ก็ได้ หรือว่าเขาจะสามารถรับเงินเป็นดอลลาร์แล้วโผล่ใน wallet ของเขาเป็น bitcoin ก็ได้ แล้วแต่ว่าประชาชนคนนั้นอยากจะได้เป็นอะไร แน่นอนว่าคนใน Bitcoin Beach หลายคนก็อาจจะตั้งค่าให้แสดงแล้วรับเงินเป็น bitcoin นะก็อาจจะดอยกันไปบ้างบางคนแต่คนพวกนี้เนี่ยเขาก็อยู่กับ bitcoin มา สองสาม ปีแล้วเขาเข้าใจตลาดแล้วแหละแต่สำหรับคนใหม่ๆเนี่ยเขาก็รับเป็นแค่ดอลลาร์นะเพราะฉะนั้นไม่ได้ไม่ได้สะทกสะท้านอะไร คลังของเอลซัลวาดอร์ซื้อ bitcoin นะครับก็ซื้อที่ซื้อที่ช่วงก่อนร่วงเนี่ยนะตอนเป็นแบบว่าเรียกว่าเฉลิมฉลองการเปิดและการซื้อที่ประมาณ ห้าหมื่นเนี่ยนะฮะซื้อไปประมาณร้อย bitcoin แล้วก็เข้าเอ๊ะประมาณ สองร้อย หนึ่งร้อยห้าสิบ bitcoin ก็เข้าใจว่าเป็นการซื้อเพื่อคล้ายๆเป็นซื้อเป็นพิธีมากกว่าเอาตัวเลขน่ารักน่ารักด้วยนะฮะยี่สิบเอ็ด ล้านเหรียญสหรัฐ ก็คือ ยี่สิบเอ็ด ล้าน ยู เอส ดอลลาร์เทียบกับ ยี่สิบเอ็ด ล้าน bitcoin นั่นเองนะครับหลังจากนี้เนี่ยคลังเขาจะเก็บยังไงต่อเนี่ยก็เป็นเรื่องที่เราก็ต้องคอยดูกันไป นะฮะสำหรับกองทุน หนึ่งร้อยห้าสิบ ล้าน ยู เอส ดอลลาร์ที่มีไว้ใช้สำหรับ support การแลกเปลี่ยนเงินอย่างทันทีให้ไม่มีอุปสรรคเนี่ยตรงนั้นก็เป็นดอลลาร์ก็ยังก็ยังใช้ไป เพราะฉะนั้นประเทศโดยรวมก็ยังเป็นระบบดอลลาร์อยู่นั่นแหละนะครับแค่ว่าตอนนี้มีระบบของ bitcoin เนี่ยเป็นทางเลือกให้กับประชาชน นะ